มาวันนี้เราจะมาทำอาหารกัน ซึ่งอาหารของเรานะครับ จะเป็นเมนู สิบ บาท โดยมาร์คจะให้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีกับทั้งสองคนนะครับ ในการบิดเวลาพร้อมหรือเปล่า
พร้อม
พร้อม สาม สอง หนึ่ง
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบ สู้เปล่า
สิบห้า
สิบห้า สู้ไหม
สิบละกัน
สิบ อ้าว สู้หรือเปล่า โอ้โห สิบ สาม สอง
สู้เปล่าสู้เปล่า
หนึ่ง เรียบร้อยครับผมนั่นหมายความว่าวัตถุดิบไข่นะครับเป็นของน้องฟ้านะครับในเวลา สิบ นาทีนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งวัตถุดิบรู้ไหมเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้โห แบบนี้ก็ซวยนะสิครับ เป็นมาละนั่นเอง
อ่า
เออ มาละมาละเลย
มาละ
เออ ซึ่งนะครับพี่น้ำจะได้เวลาทำทั้งหมด สามสิบ นาที มาดูว่าเมนู สิบ บาทนะครับ จะยกระดับเป็นภัตตาคารได้หรือเปล่า มักจะให้ฟ้าเป็นคนเริ่มก่อน
ได้เลยค่ะโอเคค่ะพร้อม
อ่ะต่อให้ก่อนเลยจ้าเวลาน้อยเห็นว่าเวลาน้อยให้ทำก่อนเลยจ้า
จ้า
โอเค ไป
ไป
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกมือ ยกมือ ยก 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 ยก
มาเริ่ม มาละแต่เวลาเหลือๆมันล้างแล้วไง
มันไม่ต้องล้างเหรอ
อืมอ่ะถามจนหล่นน่ะ ถามเยอะถามแยะถามจนหล่น
ออกยากออกเย็นด้วย
แต่เวลาเหลือไม่เป็นไรมะระที่แปลว่าขมอ่ะอย่าพยายามทำให้มันไม่ขม
อันนี้คือขมปีใช่ไหม
คือลูกค้าจะกินได้ไหม
ขมนิดหน่อยกินได้แต่แต่ลูกค้าต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามะระก็คือขม
อ่ะแล้วถ้าลูกค้าไม่เข้าใจ
มันต้อง
ไม่เข้าใจก็ไม่กินไม่เสิร์ฟเลิก
ไม่ต้องแช่เกลือเหรอ
คำพูดมากมายของเมย์
มันก็ต้องแช่แหละแต่มันมีเวลาไหมคิดดูมามามายืนนี่นี่เราไปทำเครื่องต่อจุดไฟนะ โอ้ย โอ้ย
รู้สึกขนาดมันจะไหม
ขนาดไม่ค่อยพอดีกับเตาเท่าไหร่ ไม่เป็นไรใช้ได้ใช้ได้
อย่าเล่นกับไฟนะ
อย่ามาเล่นกับไฟ ลั่นๆกับไม่ดีเรามาทำเครื่องกัน รากผักชีเขาเรียกสามเกลอใส่พริกไทยลงไปเลย <coughs> คิดว่าจะหมูหรือจะจ่า โอ้ย
กุ้งนี่ซื้อที่ไหนพี่
อินโดนีเซียมั้งอ่าวไทยอ่ะหรือแถวนั้นอ่ะ ได้อยู่แต่มันเค็มนะตรงนั้นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะกุ้งก็ว่าลำบากแล้ว อีหมวกเนี่ยลำบากกว่าอีก ไม่เป็นไรเจ้าอดทน
อดทนจนกว่าจะแลนนะนะ
อดทนจนกว่าจะดัง ทีมงานทีมงานทีมงานช่วยทีมงาน ขออนุญาตถอดนะคะ เราก็ได้วัตถุดิบลับมาด้วย Jingle Bell Jingle Bell สามเกลอไม่ได้ตั้งใจด้วย
เกิดสุดฝั่งฝันแล้วพี่ปอนรีบไปช่วยทำไมครับ
ไม่เห็นใจกูเลยแหละดูทรงแล้วอะวู้ตัวใหญ่มากเลยการที่เราตำกุ้งอะนะกุ้งมันก็จะเด้งสู้ฟัน โอเค ไม่ใช่สปอนไม่เอา แต่อันนี้เขาสปอนเรา ผงชูรสตราพ่อครัวสยามชูรสจ้า ปรุงไป พริกไทยเพิ่มหน่อย มาเราก็จะเอาไส้เนี่ยแหละ ยัดไส้
สเต็กแบบใดเนาะสเต็ก
ต้องคอยคิดเอา
อันนี้คือไม่ได้คิดเหรอ
มันไม่ได้คิด ทำไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองสเต็กมะระใครจะคิดอ่ะไม่มีใครคิดหรอกอ่ะต่อให้เชฟดังระดับโลกยังคิดไม่ออกเลยคิดดูเอา ทำน้ำซอสกันอันนั้นตุ๋นละ น้ำซอสของหัวกุ้งนะไป สิ่งสำคัญต้องใส่ นี่ อ่าแล้วเราก็พักน้ำซอสไว้ได้เลย นะเดี๋ยวเราจะเสียสเต็กลง หอมลงไปกิวด้วยสักหน่อย โอเค ได้แล้วนะทุกคน จัดจานเลยครับ
อืมร้านนี้เขาแต่งตัวดีจังเลย
อืมเข้ากับบรรยากาศ
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเมนูไข่ยั่วซอสเทพฟ้าประทานค่ะ
อืมมาลองชิมกันดีกว่า
โอเคมาชิมกันดีกว่าจะเป็นอย่างไร คำแรก
รสชาติดีมากเลย
อืม ไข่เจียวทอดได้กรอบดีมากเลย
ไข่ดาว
เออไข่ดาวทอด
อืมเมนูต่อไปเป็นอะไรเนาะ
ดูสิเขาแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ต้นกะเพรา
ต้นคริสต์มาสค่ะ
อ๋อ
โอ้ดาวพร้อยขนาดนี้
วันนี้เมนูของเราก็คือมะระชั้นที่ร้อยค่ะ
มันคืออะไรนะ
ชั้นที่ร้อย
มะระชั้นสูงราดซอสหัวมันกุ้งค่ะดื่มด่ำความอร่อยได้เลยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
มะระนี่หวานมากเลยนะ
หวานมากเลยใช่ไหมคะอืมอร่อยทานอีกคำหนึ่งได้นะคะ
จริงๆคาดหวังกับเมนูนี้มากเลยนะคะเพราะเป็นคนชอบกินมะระเดี๋ยวขอลองชิมเลยนะคะ
อืมรสชาติดีมากเลยนะ
ไม่ขมเลยค่ะ
ไม่ขมเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อืม มันก็อร่อยทั้งสองจานเลยนะพ่อเนาะ
ตัดสินไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าดีทั้งคู่เนาะ
ใช่
ในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเลยครับ แล้วก็ขอให้ใช้เวลากับครอบครัว ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ฉลองกันอย่างปลอดภัยนะครับ
Happy Christmas!